ธาตุลมนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมค่ะ คนมีประเด็นและคนโสดค่ะ มาวางแผนชีวิตความรัก ไปพร้อมกับเพื่อนๆ ชาวราศีมิถุน ธาตุลมนะคะ เราดูดวงดาวของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนมีประเด็นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับ เพื่อน สมาชิกที่ติดตามค่ะ ขอให้มีความสุขในแต่ละวันที่ผ่านไปนะคะ มีความหวังมีกำลังใจค่ะ มีความสุข ในระหว่างทางที่เดินไปสู่เป้าหมายนะคะ เรียนรู้ ประสบการณ์ในระหว่างทางด้วยค่ะ สำหรับ ท่านที่ แวะเวียนมาฟังครั้งแรกนะคะ ก็ ศึกษาฟังค่อยๆฟังไปนะคะ ก็ ใช้เวลาฟังค่ะ ฟังพูดอ่านเขียนค่ะ ฟังก่อนแล้วก็จะเข้าใจค่ะ เรื่องของระเรื่องของดาวกระทบดาวนะคะ ไพ่ทาโร่ รูปไพ่นะคะ เชื่อมโยงไปกับ โหราศาสตร์ไทยค่ะ ดาวกระทบดาวค่ะ คนมีประเด็นค่ะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้ The The Lover สามดาบ แปดดาบ สองไม้ สามไม้ คนมีประเด็นนะคะ ชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ สาม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราดูดวงดาวของวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ คนมีประเด็นนะคะ อ่า เป็น ชาวราศีมิถุนนั้นก็มีความมั่นคงทางการเงินการงานและฐานะนะคะ อ่า มั่นคงค่ะ สถานการณ์ครึ่งเดือนหลังนี้ก็บอกว่า The Lover The Lover ก็คือชาวราศีมิถุนเองนั่นแหละค่ะ คือดาวพุธนะคะ The Lover พุธก็คือความคิดการสื่อสาร การพูดคุย การค้าขายนะคะ คิดคิดเขียนเขียนนะคะ ตัวตนนั้นก็คือดาวพุธค่ะ The Lover และเป็นดาวพุธจากพันธุ ครอบครัว คนที่ผูกพันค่ะ ตนเองนั้น การงาน การเงิน การค้าขายนี้ มั่นคงนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ ตนเองนั้นดาวพุธไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานมั่นคงนะคะ การเงินรายได้ การงานมั่นคงดีมากเลยค่ะ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานอาชีพ ไปพบกับดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งของตนเองนะคะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ก็ติดต่อค้าขายกับคนใกล้ไกลสำเร็จเกิดรายได้นะคะ อาทิตย์พุธก็คือ เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ค่ะ มีวิชาความรู้ในการติดต่อค้าขายยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนเก่งค่ะ ดาวอาทิตย์พุธผู้มีประสบการณ์วิชาการความรู้ในการงานอาชีพ และมีดาวศุกร์ด้วยนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของกรรมะ ความสะดวกสบาย ความฟุ่มเฟือย การเงินนะคะ ดีมากเลยค่ะ ดาวศุกร์นั้นคือดาวเจ้าเรือนวินาศ เออ ไปพบ รักกับคนทางไกลค่ะ คนห่างไกลกัน และเป็นดาวศุกร์ ปุตตะ คนรักที่ อยู่ห่างไกล การเงินรายได้นั้นได้จาก ผู้คนใกล้ๆนะคะมาติดต่อค้าขาย แต่คนมีประเด็นชาวราศีพฤษภนั้นก็ไปพบรัก กับคนทางไกลคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ อาทิตย์พุธศุกร์นั้นเกี่ยวข้องกับการงานกรรมะนะคะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ห่างไกลกันค่ะ The Lovers เนี่ย ตนเองนั้น พบกับคนรักที่อยู่หนทางไกลค่ะคนมีประเด็นค่ะ อาทิตย์พุธศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นั้นนะคะคนทางไกล กรรมะการงานอาชีพนั้นก็คือดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสปัตตนิเพศตรงข้าม คนรักคู่ครองค่ะคนทางไกลนี้ค่ะ กรรมะการงานเพื่อนร่วมอาชีพงานศิลปะเป็นศิลปินนะห่างไกลกัน กรรมะ การงานอาชีพกับคนที่อยู่หนทางไกลในผู้ใหญ่นี้นะคะไปอยู่สุภะค่ะคนทางไกลค่ะ ตนเองนั้น ก็ มีคนรักคู่ครองแล้วนะคะ The Lover ก็ไปพบรักกับอีกรักหนึ่งกับคนทางไกล เป็นความรักเผื่อเลือกนะคะ อืมสุภะแต่งงานแล้ว มีความสุขก้าวหน้าการเงินการงานมั่นคง แต่ไปพบเพศตรงข้าม คนทางไกล อืม สุภะคนทางไกลนั้น ปัตตนิเพศตรงข้ามที่เราไปเจอนะคะ คนทางไกลสุภะ คือดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือดาวราหู คนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ ดาวราหูนั้นก็ไปอยู่ในเรือนวินาศนะห่างไกลกันไปแล้วนะคะ อืม เป็นคนทางไกลที่ ห่างไกล มีอุปสรรคปัญหาอริ นะคะ ราหูไปอยู่ในเรือนวินาศคนที่ห่างไกลกัน และมีดาวอังคาร อังคารราหูอยู่ในเรือนวินาศนะ อังคารมีอุปสรรคปัญหา และเป็นดาวอังคารลาภะ ลาผลที่ เรา ต้องการอยากจะได้นี่นะคะ เป็นคนทางไกลค่ะห่างไกลจากเราไปแล้วค่ะเป็นรักสามเศร้า เราสามคนค่ะ ไปดูค่ะคนทางไกลนั้นเขา รู้สึกนึกคิดยังไงกับ คนมีประเด็นชาวราศีพฤษภธาตุ ไม่ใช่สิชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ราชาถือเหรียญ หนึ่งถ้วย สามไม้ เก้าเหรียญ เด็กถือดาบ ห้าดาบ สองไม้ อ่ะคนทางไกลนั้น เป็นคนมีความมั่นคงทางฐานะนะคะ เออ เออเขาก็มีเจ้าของของเขาแล้วอะนะ อ่ะมีลูกติดมาด้วย อืม ติดต่อกันทางไกลนะส่งข้อความถึงกันและกันนะกับคนทางไกลเนี่ย เออมีประเด็นนะ อริ อุปสรรคปัญหาติดต่อกับคนทางไกลเนี่ยส่งข้อความถึงกัน อรินั้นก็คือดาวอังคาร และเป็นดาวอริ ลาภะ อังคาร อริและอังคารลาภะไปอยู่วินาศคนทางไกลนี้นะคะ มีดาวราหูด้วยอังคารราหูอยู่วินาศคนทางไกลนี้ สุภะ เออราหูนี่แต่งงานไปแล้วนะ อืม เนี่ย พบรัก แต่งงานไปแล้วค่ะ เออรักสามเศร้าเราสามคนจริงด้วย อืมคนรักของเขานั่นก็ มีความมั่นคงทางฐานะนะสติปัญญาดีเขายกให้เป็น หนึ่งเลยนะ เออ และมีลูกด้วยกันด้วย เออ ต้องยอมแพ้แหละนะ อ่าได้แต่ส่งข้อความถึงกันนะ อืมเป็นรักสามเศร้าเราสามคน ยอมแพ้แหละนะเออทางนี้เขายอมแพ้นะเขาเลือกทางนี้ที่มีลูกติด มีลูกด้วยกันนะนะ อืม เออ มีลูกแล้วอีกคนก็แต่งงานอีกคนก็แต่งงานมีลูกแล้ว ให้คำแนะนำค่ะ เออเนาะ คำแนะนำค่ะรักสามเศร้าค่ะ Forgiveness ให้อภัยกันและกันนะคะ คนที่แข็งแกร่งแข็งแรงเท่านั้นนะคะ ที่จะให้อภัย คนอื่นได้ต้องเริ่มที่ตนเองก่อนนะคะ การอภัยนั้นได้ ลบลอยรอยแผลนะคะ ความเจ็บปวดนะ อ่า ทำร้ายกันและกันก็ให้อภัยกันนะ อืม อ่ะ forgiveness ให้อภัยค่ะ ก็จะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดค่ะ อืม forgiveness การให้อภัย คนเข้มแข็งเท่านั้นนะ อ่า ก็จะให้อภัยตนเองและคนอื่นได้ค่ะ มาพบกันเพื่อเรียนรู้จักกัน และ ให้อภัยกันค่ะ อืม นะ creativity ก็ไป create นะ มีความสุขนะ ร่าเริง ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ นะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ วาดรูป เกิดแรงบันดาลใจไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ Justice กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ เรามาพบกัน นะก็จบสิ้นกันไป justice ก็คือ judgment นั่นแหละนะ อ่า เรียนรู้จากการให้อภัยกันนะ เรามา เพื่อเรียนรู้จักกันนะคะ สุดท้ายก็คือ ที่เรามาพบปะเจอกันนี้แล้วก็จบสิ้นกันไปนี้ก็เพราะว่า เรา มาเรียนรู้จากกันนะคะ justice ก็ รักกันด้วยสมองและหัวใจนะ อืม ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีแรงบันดาลใจกับชีวิต มีความสุขมากกว่านั้นนะ อันนี้ justice ก็คือรักด้วยสมองและหัวใจนะ อ่า อันนี้มันคืออารมณ์เนาะ อืม อ่ะ ไปต่อที่คนโสดค่ะ จบสิ้นกันไปค่ะ ต่อที่คนโสด ชาวราศีมิถุน ธาตุลมค่ะ เออ เอ๊ะ อืม คนโสดค่ะ ชาวราศีมิถุนธาตุลม ครึ่งเดือนหลังนะคะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ สองไม้ The Magician หกถ้วย สี่ไม้ สองเหรียญ อัศวินถือไม้ สิบไม้ คนโสดนะคะก็ เกี่ยวข้องกับ The Magician นะคะ อืม คนโสดเป็นบุคคลที่ไหวพริบปฏิภาณแคล่วคล่องว่องไวมากนะ ติดต่อกับคนทางไกลค่ะ คู่รักจากทางไกล The Magician ก็คือดาวพุธอ่ะก็คือตนเองนั่นแหละ เฉลียวฉลาดแคล่วคล่องว่องไว ถ้าค้าขายนี่ก็สำเร็จ นะ ตนเองดาวพุธติดต่อค้าขายสื่อสารเดินทางไกลใกล้ๆนะคะ คิดขีดเขียนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตนเองดาวพุธและเกี่ยวข้องกับพันธุคนที่ผูกพันกันเนี่ย ดาวพุธไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานอาชีพค่ะ ติดต่อค้าขายกับคนทางไกล ดาวพุธมีดาวอาทิตย์สัจชะเพื่อนทางไกลนะคะ เพื่อนคุ้นเคยกันแหละค่ะ ติดต่อค้าขายกันมั่นคงค่ะ กลายเป็นคนเก่าที่คุ้นเคยกันไปแล้วคนทางไกล อาทิตย์พุธสติปัญญาไหวพริบนี้ประสบความสำเร็จกับการค้าขาย ใช้สื่อโซเชียลมีเดียก็สำเร็จค่ะคนโสด อาทิตย์พุธนี้มีประสบการณ์เฉลียวฉลาดนะคะ เริ่มอะไรใหม่ๆนี้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นี้สำเร็จมากนะคะ มีความมั่นคงกับคนรัก เออผ่าน การคบหากันมานานนะคะ อาทิตย์พุธมีประสบการณ์ในเรื่องการงานและมีดาวศุกร์มาอยู่ด้วย ดาวศุกร์ก็คือปุตตะอาคนรักอ่อนวัยกว่านะ เออร่วมกันทำมาหาเงินนะหมุนให้คล่องเลย อืม อ่า ดีค่ะ ทำมาค้าขายรุ่งเรืองเลยค่ะ เห็นเป็นคนอ่อนวัยนี้มีสติปัญญาความสามารถเก่งในการงานนะคะ สุภะรุ่งเรืองมีความสุขค่ะ ปัตตนิเพศตรงข้ามก็คือดาวพฤหัสนะ เพื่อนร่วมงานเนี่ย ยินดีกับคนโสดนะคะ อ่าใช่เด็กแคล่วคล่องว่องไวมากเลยค่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกยังไงเด็กถือดาบเออเก่งงานค่ะหนึ่งไม้เจ้าของธุรกิจค่ะ The Moon คนจริงจังกับชีวิตมาก หนึ่งเหรียญเออเป็นของมีค่านะ เออได้รอบลาภลอยเลยเนี่ยหนึ่งเหรียญ สติปัญญาความสามารถล้นเหลือเลยค่ะ เออใช้ให้คุ้มเลยค่ะ อืมไปพบ สิ่งที่ดีมากเลยค่ะเก่งในการงานหนึ่งเหรียญเก้าเหรียญ อัศวินไม่ใช่ราชาถือไม้ค่ะเก่งมากเลยค่ะ เออโอ้ยใช่เลยค่ะ ราชาถือไม้ The Emperor ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อืม The Emperor ก็คือดาวอังคารได้ลาภผลใหญ่โตเลยค่ะ ไปพบกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเป็นผู้นำนักปกครอง เออเป็นพ่อเลยค่ะเนี่ยพ่อกับแม่ ในตัวเลยค่ะ เจอสิ่งที่ดีงามเลยค่ะเออได้รับของขวัญของรางวัลได้รับชัยชนะค่ะโอ้ยินดีกับคนโสดมากเลย อ่ะ communication นะติดต่อกันต่อไปด้วยความอ่อนโยนนะคะสายลมเสียงเพลงลอยไปหากันนะคะ Charity ใจบุญสุนทานนะคะ ทำบุญเป็นผู้ให้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เลิฟรักกันและกันค่ะให้ความรักมอบให้แก่กันค่ะโอ้ยินดีมาก